ตรงนี้ลึกมาก เฮ้ย ตรงนี้ลึกมาก โหลึกมากโอ้ยเหี้ย เหี้ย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 เดี๋ยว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  อ่ะเดี๋ยวเราลงตรงนี้ เออโอ้โหอุ้ยอุ้ยข้างหน้า ข้างหน้าคืออะไร เฮ้ยข้างหน้ามันเป็นเหมือนกระท่อมอ่ะ กระท่อมกระท่อมแม่มดหรือเปล่า เจ้าที่แรงมากสู สูเดี๋ยวนะสู อย่าอย่าเดี๋ยวสู อุ้ยอย่ายิงอย่ายิงสิกูนะ อย่าอย่าบักปอบบักปอบ มึงจะยิงสิกูทำไมล่ะ มึงก็รู้อยู่ว่ากูยังไม่มีอาวุธ ไอ้นี่อย่าอย่านะ มึงอย่านะกูไม่มีอาวุธยิงไกล ธนูกูยิงใต้น้ำไม่ได้ อ่าเดี๋ยวนะแล้วแล้วสรุปคือสมบัติอยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าว อ๋อตรงนี้มันก็ไม่มีนี่ อ๋อไอ้พวกนี้มันจะเล็งยิงหัวกูอย่างเดียวเลยไอ้พวกเนี้ย มึงอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกูหาสมบัติแป๊บ กูหาสมบัติแป๊บ อุ้ยอุ้ยบักปอบบักปอบ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะอ่าแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ คลิปเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะฮะ อ่าแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยออกไปสำรวจทะเลกันนะฮะ อุ๊ยไม่ใช่สิต้องพูดว่าออกไปสำรวจมหาสมุทรนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ้ยเอาเอาเอาแล้วทำไมมันกระตุกอะ อุ้ยเกิดอะไรขึ้น อุ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยข้างหน้าของเรามีอะไรอะ ข้างหน้าของเราอุ้ยมันมีกระท่อมเว้ย ทุกคนข้างหน้าของเรามันคือกระท่อม อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ข้างในก็จะมีสมบัตินะฮะอ่ะเดี๋ยวเก็บธนูตรงนี้ก่อน ไอ้ธนูตรงนี้คือแสบมาก มันทำให้ผมตกลาวาไปครั้งหนึ่งละ อ่านี่ไงกล่องสมบัติ ในนี้ก็จะมีแร่อัพของนะฮะ แร่อัพอาวุธนะ อ่ะเดี๋ยวเราออกทางนี้เลยแล้วกัน โอ้ตรงนี้มีปลาด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปจะไปทางนู้นนะฮะ ตรงไปที่ทะเลนะ อ่านี่ไงอันนี้อันนี้ไม่ใช่ทะเลหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นบึงเฉยๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้น อ่านี่นะครับเราก็เจอ ทะเลแล้วนะฮะ เจอไบโอมที่มีมะพร้าวแล้วนะครับ อ่าตรงนี้คือทะเลอ่าเดี๋ยวเราขี่เรือไปเลยแล้วกัน อ่านั่งเรือไป เดี๋ยวเราจะออกไปสำรวจมหาสมุทรกันนะฮะ อ่าตรงไปที่มหาสมุทรเลย อ่าเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นฮะ อ่าตรงไป อุ้ยเดี๋ยวนะ Nope. อันนี้คืออะไรอ่ะ ข้างล่างมันมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยมันเหมือนเป็นถ้ำเลยไง มันเหมือนเป็นถ้ำใต้น้ำอ่ะ เดี๋ยวเราลงตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้เป็นถ้ำหรือเปล่า แต่ว่าไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่ปะการังแต่สวยนะตรงนี้สวยมาก อ่าแล้วก็มีปลาตรงนี้นิดหน่อย อ่าตรงนี้ไม่มีอะไรนะ อ่าเดี๋ยวเราออกสำรวจกันต่อนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ลึกมาก เฮ้ย ตรงนี้ลึกมาก โหลึกมากโอ้ยเหี้ย เหี้ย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 เดี๋ยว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  โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่านะอย่านะโอ้ยโอ้ยมันจะกัดผมโอ้ยมันกัดโอ้ยมันกัดไอ้นี่ โอ้ยไปไหนแล้วเอามันไปไหนแล้ว เฮ้ยเราต้องขึ้นข้างบนก่อนอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมต้องผมต้องใส่เป้อากาศ อ่าทีนี้เราก็สามารถหายใจใต้น้ำได้ละ อ่าไอ้นี่มึงมาทีนี้มึงมา มึงมามามึงจะวิ่งหนีทำไมล่ะ มึงจะไปไหน โอ้โหโอ้โหตรงนี้มีปลาโคมไฟด้วย
Nope.
อุ้ยเราต้องขึ้นไปก่อนว่ะเราต้องขึ้นไปก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหมึง อุ้ยมันกัดมันกัดมันกัดอุ้ยอุ้ยมันกัด อย่าพึ่งดินี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งกูตั้งหลักก่อนกูตั้งหลักก่อนเอาเอาไปไหนละ อุ้ยอุ้ยมันจะตายแล้วอุ้ยมันจะตายแล้วเอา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 หนีแล้ว เอาเอาทำไงดีอะ เอาเราเรามีธนูเรามีธนูเรามีธนู เอาเอาธนูยิงใต้น้ำไม่ได้เหรอ
Nope.
เอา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 ไปไหน มึงจะไปไหน อุ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งดิมันจะตายละอย่าพึ่ง เอามึงจะไปไหน มึงจะไปไหนนั่นน่ะ มึงกลับมานี่ มึงกลับมานี่มึงปอบเมื่อกี้มึงทำอะไรกับกูไว้อ่ะ อุ้ยเอา อุ้ยเมื่อกี้มัน drop เอาหายไปละอ่านี่นี่ไง มัน drop อะไรให้เราอ่ะ เฮ้ยมัน drop หนังของมัน หนังปลาฉลาม อ่าอย่างน้อยเราก็ได้หนังปลาฉลามมาอุ้ย อุ้ยตรงนั้นตรงนั้นมีแมงกะพรุน
Nope.
มีแมงกะพรุนอุ้ยข้างข้างบนมีอะไรอ่ะเอาข้างบนเกิดอะไรขึ้น เอ้า อุ้ยโอ้โห อุ้ยแย่ละ แย่ละข้างบนฝนตก อุ้ยยิงยิงธนูใส่แมงกะพรุนได้ไหม อุ้ยยิงได้ว่ะยิงได้ยิงได้ มึงมึงเจอกูแน่นี่ไง สองนัดร่วง อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ อ่าอีกหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัด อ่า อ่านี่ไงมันแล้วมันมันก็ drop ของให้เราด้วย อ่าเดี๋ยวเราลงไปเก็บ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราออกสำรวจกันต่อ อุ้ยดูดิ ตรงนี้คือลึกมากเลยอะ เฮ้ยเราไม่มี เราไม่มีม้าน้ำอะ เดี๋ยวตอนนี้คืออยากได้ม้าน้ำมาก อุ้ยโอ้โหข้างบนไม่ใช่ข้างบนข้างล่าง ข้างล่างมีไอตัวนั้นด้วย อันตรายมากเลยนะไอตัวเนี้ย โอ้ตรงนี้ตรงนี้ก็มีปลาโคมไฟ โหลึกมากตรงเนี้ย อุ้ยดูดิอุ้ย อุ้ยเอาแล้วข้างหน้าคืออะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยทำไมมันเป็นมันเป็นสีแดงแบบนั้น อ่ะเดี๋ยวเรา ลงตรงนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวลงก่อนเอาเอาเอาแล้วทำไมกระตุกกระตุกกระตุกทำไม อ่ะเดี๋ยวเราลงตรงนี้ เออโอ้โหอุ้ยอุ้ยข้างหน้า ข้างหน้าคืออะไร อุ้ยข้างหน้ามันเป็นเหมือนกระท่อมอ่ะ กระท่อมกระท่อมแม่มดหรือเปล่า อุ้ยแต่ตรงนี้คือดีไซน์สวยมาก อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่ามันคืออะไร อุ้ยมันมีน้ำ น้ำรอบๆน้ำมีน้ำอยู่รอบๆข้างหน้าคืออะไร อุ้ยมันมีสะพานด้วยว่ะ มีสะพานด้วยอุ้ย อุ้ยนางเงือกหรือเปล่า เอเรียลเหรอ
Nope.
ไม่ใช่อุ้ยมันเหมือนโจรสลัดเลยอะ มันเป็นเหมือนกับโจรสลัดผู้หญิง อุ้ยตรงสะพานสวยมาก แล้วอันนี้มันคือ เฟอร์นิเจอร์แบบใหม่เนี่ยอันเนี้ย อันนี้เขาขายอะไร เฮ้ยเขาขาย เขาขายสุดครับเฟอร์นิเจอร์นะ น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไอ้พวกนี้แหละ โอ้เฟอร์นิเจอร์พวกนี้สวยมากดูดิ วิในกล่องวิกล่องนี้มันไม่มีอะไรให้เราวะ อุ้ย เอ้าอุ้ย วิตรงนี้มันสามารถ เปิดปิดได้ด้วย มันตรงนี้เนี่ยอันนี้คือน่าจะเป็นโคมไฟนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโซฟา วิอยากเอากลับบ้านอะ ขโมยกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ไอตัวถ้าเราขโมยเนี่ย ไอตัวแม่ค้าตัวนี้แล้วมันจะไม่ตีเราใช่ไหม อุ้ยมันเป็นเกาะสีแดงเลยอะ ตรงนี้คือเกาะสีแดงนะ แล้วตรงรอบๆอ่ะมีพวกปะการังเยอะมาก ไม่แต่อันนี้งงมากเลยพวกปะการังมันอยู่บนบกได้ด้วยเหรอ อ่านี่ไงตรงนี้ก็มีปะการังเหมือนกัน แต่ว่าไอ้พวกปะการังตัวเนี้ย มันอยู่บนบกได้ไง
Nope.
ปกติมันอยู่บนบกมันต้องแห้งตายไม่ใช่เหรอ อ่ะเดี๋ยวเราออกสำรวจกันต่อดีกว่านะฮะเสียเวลาอุ้ย อุ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง สู่ข้างล่างสู่ ข้างล่างคือไอตัวสีฟ้า อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวลงก่อน เจอเพื่อนรักละ ยิงธนูได้ไหมเนี่ย อุ้ยเอาอ๋อไม่โดนได้ไงวะ โอ้แล้วธนูธนูคือแบบ ลงช้ามาก มันยิงธนูใต้น้ำไม่ได้อ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะอุ้ยตรงนี้มีเรือว่ะ มีเรือมีเรือร้าง ตรงนี้มันต้องมีสมบัติแน่เลย โอ้โหเจ้าที่เจ้าที่ เจ้าที่แรงมากสู สูเดี๋ยวนะสู อย่าอย่าเดี๋ยวสู อุ้ยอย่ายิงอย่ายิงสิกูนะ อย่าอย่ามักปอบมักปอบ มึงจะยิงสิกูทำไมล่ะ มึงก็รู้อยู่ว่ากูยังไม่มีอาวุธ ไอ้นี่อย่าอย่านะ มึงอย่านะกูไม่มีอาวุธยิงไกล ธนูกูยิงใต้น้ำไม่ได้ อุ้ยสมบัติมันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ เอ้า เอาอุ้ยอู้มักมักพาก มึงจะมาทำไมเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้มาถึกมากมึงมาถึกมาก มาถึกมากไอเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ายิงอย่ายิงสิกู เอาแล้วไอ้พวกนี้มันโจมตีไกลอย่างเดียวเหรอ มันโจมตีใกล้ไม่ได้เหรอไอ้พวกเนี้ย อ่าเดี๋ยวนะแล้วแล้วสรุปคือสมบัติอยู่ตรงไหนเนี่ย เอา เอาตรงนี้มันก็ไม่มีนี่ เอาไอ้พวกนี้มันจะเล็งยิงหัวกูอย่างเดียวเลยไอ้พวกเนี้ย มึงอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกูหาสมบัติแป๊บ กูหาสมบัติแป๊บ อุ้ยอุ้ยบักบักปอบบักปอบ บักคาจก อย่ามึงอย่ามึงอย่านะมึงอย่าเด้อ มึงโอ้โหโอ้โหมันมันโจมตีแรงมากไอ้เหี้ย โจมตีแรงมากไอ้นี่ อย่าอ่านอย่างน้อยมันก็ drop ของให้เรา แล้วสรุปคือสมบัติอยู่ตรงไหนเนี่ย สมบัติอยู่ตรงไหน อันนี้คือหลังเรือใช่ไหมอันนี้คือหลังเรือ เอาไม่มีทางเข้าเหรอ เราอยากเข้าไปข้างในอ่ะ ปกติสมบัติมันต้องอยู่ตรงนี้สิ อ่ะเดี๋ยวผมหาขวานก่อน ขวาน ขวานขวานเอาอันนี้นี่ขวานขวานอยู่ที่มือ งงมากขวานอยู่ที่มือจะหาในกระเป๋าทำไมล่ะ โอ้โห เมื่อกี้มีคนแอบมอง มีคนแอบมองอยู่นะจ๊ะ เอาเอาอันนี้ก็คือ ที่เดิมนี่ อ๋อนี่ไงนี่ไงตรงนี้มีทางลงอยู่ อ่ะโอ้ยโอ้โห ยืนเหมือนเจ้าที่เลยไอ้นี่ มานี่มึงมาดิดิมึงลงมามึงลงมามึงจะขึ้นไปทำข้างบนทำไมล่ะ มึงเก่งมึงก็มึงก็ลงมาดิไอ้นี่ โหแล้วมันถึกมากเลยนะเนี่ย โอ้กว่าจะตาย เหนื่อยมาก อ่านี่ไงนี่ไงสมบัติเฮ้ย เฮ้ยข้างข้างใน ข้างในมันคืออะไรอ่ะ เป็นเหมือนกับสายฟ้า เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนมันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะขอดูก่อน อ๋อมันคือแกนสายฟ้า เอาแล้วมันทำอะไรได้อ่ะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะฮะอันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  ข้างหน้า ข้างหน้าอะไรเรืองแสง
Nope.
เรืองแสงประภาเป็นนะสู ไม่ยังวะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยปลาเฮ้ยมันคือปลาการ์ตูนนี่ อ๋อแล้วทำไมมันมีแสงสีฟ้า อ๋อแล้วทำไมอู้ โอ้ my god เมื่อกี้เผื่อตีอันนี้คืออะไร อันนี้คือแครอทเหรอ อันนี้ไงที่ผมพูดว่ามันมันคือแครอท มันเกิดในใต้มหาสมุทรเนาะ โอ้โหแล้วข้างหน้า ข้างหน้าคือปลาเรืองแสงภาพภาพสู คุณนะสู ปลาพวกนี้มันแดกอะไรเข้าไปหรือเปล่าวะ เรืองแสงอะไรขนาดนั้น โอ้ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมืดละ อ่ะเราต้องไปหาที่นอน อ่ะเดี๋ยวขึ้นบกก่อน อ่ะเดี๋ยวปูที่นอนก่อน เอาเอาแล้วเรือไปไหนอะ เรือเรือเรือเราอยู่ไหนวะอ่านี่ไง อ่ะเดี๋ยวเรานอนก่อนเอาข้างล่างข้างล่างมีปลาด้วย อ่ะเดี๋ยวเรานอนก่อน ตอนนี้คือมืดมากทำอะไรไม่ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวทุบที่นอนก่อน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะออกไปสำรวจกันต่อนะฮะ ตรงนี้คือลึกมากเลยนะเนี่ย มันสำรวจยากอ่ะมันลึกมาก เพราะว่าตอนนี้คือเราไม่มีมาน้ำไง มันก็เลยสำรวจยาก ถ้าเรามีมาน้ำอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสำรวจตรงนี้กันนะฮะ อุ้ยอุ้ยมามาปอบมาปอบ มึงมึงอย่ามาไล่กูนะ
Nope.
มึงอย่ามาไล่หลังกูนะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห โหสู สู มันมันแลนมาแล้วสู ว้าวว้าวโอ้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 ข้างหลังกูข้างหลังกู อ๋อมันจะยิงกูเปล่านั่นน่ะ
Nope.
อย่ายิงหนูนะพี่ ผมเป็นมิตรโอ้ยโอ้ยมาปอบมาปอบมาพาก สูสูเดี๋ยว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  มึงอย่ามาไล่หลังกูดิ โอ้ยโอ้ยมันไล่กูอ่ะ เอาทำไงอ่ะ อ๋อเอาเอา กูตายเลย เอาไปไหนละ อ่ะมันกลับไปละ เอามึงกลับไปแล้วมึงจะหันกลับมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวไอ้ดิมึงอย่ามาลุมกูดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอเรือเมื่อกี้มันไปไหนละ ไอเรือเมื่อกี้ เอ้า อ๋ออยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนะไอ้นี่ เฮ้ยมันไม่โจมตีเราจริงเหรอ เอาเราสามารถโจมตีมันได้นี่ เออมึงเจอกูแน่
Nope.
อ่ะมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่แน่ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเรือเรือไฟไหม้เรือไฟไหม้แล้ว อุ้ยมันจะหนี มันจะหนีแล้ว อุ้ยมึงอย่าหนีดิมึงอย่าหนีอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงหนีไปก็ได้มึงหนีไปก็ได้ อย่าเข้ามาอย่าอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเรือ เฮ้ยเรือกูพังเลย มึงมึงทำเรือกูเหรอมึงมึงทำเรือกูเหรอ มึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเรือเรือแตกเรือแตกเรือแตกอุ้ยโจรสลัด จะไปไหนมึงพวกมึงจะไปไหน มึงหยุดนะ มึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงมึงหยุด เอามันมันมันจะไปไหนวะ เอาเดินตามเดินตาม เดินตามมึงมึงอย่าหันมาดิมึงอย่าหันมามึงอย่าหันมาไอ้นี่กูจะเดินตามเฉยๆอ่ะโอ้มันโอ้มันไปเกาะอ๋อ มันจะวิ่งไปหาเกาะ มันจะขึ้นเกาะ กูไม่ให้ขึ้นกูไม่ให้ขึ้น กูไม่ให้ขึ้นทำไม มึงตายแน่อีสองตัวมึงตายแน่มึงตายแน่ อุ้ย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 มีพวกพวกปลากระเบนตามหลังเรามาด้วย อุ้ยอย่าพึ่งไอ้นี่อย่าพึ่งเอ้าอุ้ยปลากระเบนตามหลังมาว่ะ อุ้ยไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันจะขึ้นถึงบกแล้ว อุ้ยเราต้องรีบฆ่ามัน รีบฆ่ามันเอ้า อุ้ยเรามีไอ้พวกปลากระเบนตามหลังมันเรามาด้วยอ่ะ มันจะขึ้นถึงบกแล้วอ่ะ มึงอย่าขึ้นมึงอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่ง กูตามมาอยู่ นะเดี๋ยวนะกูไม่ขึ้นกูไม่ให้ขึ้นมึงจะขึ้นมาเหรอ มึงอย่าคิดมึงอย่าคิดว่ามึงจะขึ้นได้ไอ้นี่อุ้ยไอ้ปลากระเบนมึงจะตามกูมาทำไมมึงตามมามึงตามกูมาเหรอมึงตามกูมามึงมึงฆ่ากูหลายครั้งแล้วนะไอ้เนี่ย มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน ไอ้นี่ เมื่อกี้คือไม่ได้ตายเพราะโจรสลัดนะคือตายเพราะไอ้ปลากระเบนนี่แหละ คือโจมตีคือแรงมากเลยพวกปลากระเบนพวกเนี้ย อ่ะแล้วตอนนี้คือเราไม่มีเรือด้วยนะ อ่ะแล้วเราจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย
Nope.
ไม่มีเรือแล้วอะ อ่ะเดี๋ยวผมว่าเรา ใช้เครื่องวาร์ปดีไหม อ่ะเดี๋ยวผมวางเครื่องวาร์ปเลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับบ้านเลยนะฮะ ผมว่าเราออกสำรวจต่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเรือเราแตกแล้ว อ่ะเราต้องกลับบ้านแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราวาร์ปกลับบ้านกัน อุ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยบ้านของเรามันไม่มีเครื่องวาร์ปนี่
Nope.
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ โอ้โห โอ้โหแล้วไบโอมนี้คืออยู่ไกลบ้านเรามากเลยนะเนี่ย สรุปคือเราต้องเดินไปใช่ไหมเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราถึงบ้านเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะแล้วตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาคราฟไอ้นี่กัน เครื่องยิงนะฮะเป็นปืนยิงในน้ำนะ อ่ะเดี๋ยวเราคราฟมา อ่ะเดี๋ยวปลูกข้าวโพดนิดหน่อย อ่ะปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกมันฝรั่งด้วย อ่านี่ไงปืน อันนี้คือมันจะต้องยิงในน้ำเท่านั้นเหรอ อ่ายิงบนบกไม่ได้ อ่าลองยิงในน้ำดูดิ อ่ายิง เอ้า แล้วทำไมยิงไม่ได้
Nope.
อ้าว อ๋อ มันต้องมีลูกกระสุนเนาะ ลูกกระสุนก็คือ ถังออกซิเจน ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าเราต้อง ทำเครื่องออกซิเจนมาก่อนดิ แล้วเป้อากาศตัวนี้ใช้แทนกันไม่ได้หรอ สรุปน่าจะไม่ได้นะฮะ เอาเป็นว่าเราต้อง คราฟเครื่องทำออกซิเจนขึ้นมานะฮะ อ่าเดี๋ยวผมวางเครื่องวาร์ปตรงนี้ก่อน เราจะได้ไม่ต้องเดินไกลอีก อ่าทีนี้บ้านเราก็มีเครื่องวาร์ปแล้วนะฮะ อันนี้ตรงที่เราไปสำรวจกันนะ อ่านี่ไง ตรงเกาะตรงนั้นน่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยนี่ไง อุ้ยเขาเต้นจริงด้วยอ่ะ เมื่อกี้ชาวบ้านเต้นทั้งสองตัวเลย อ่านี่ไงเครื่องเครื่องทำออกซิเจน เดี๋ยวขยับมาตรงนี้นิดนึง อ่าขยับมาตรงนี้ อ่าประมาณนี้แล้วก็ใส่ถังออกซิเจนขึ้นไป เอาถังออกซิเจนใส่ข้างบนนะฮะ แล้วก็เอาใบไม้นะครับทำเป็นออกซิเจน แล้วก็ ใส่เชื้อเพลิงไว้ข้างล่างนะฮะ อ่าประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเราต้องไปหาใบไม้เพิ่มนะ อ่าเราต้องเก็บใบไม้มาเยอะๆเลยนะฮะ อ่าเก็บมาเยอะๆเลย อ่าแล้วก็เอามาใส่นะฮะ อ่าแล้วเราก็ต้องรอให้หลอดสีฟ้าตัวข้างๆให้มันเต็มนะฮะ ถ้าเต็มแล้วเนี่ย ออกซิเจนมันก็จะเข้ามาในถังนี้นะฮะ นี่เราก็ต้องรอให้มันเต็มนะ อ่านี่นะครับ ออกซิเจนก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่าเราสามารถเก็บได้เลย อ่าแบบนี้ แล้วก็เอาถังตัวใหม่ใส่เข้าไปนะฮะ อ่าเอาตัวใหม่ใส่เข้าไป อ่าแบบนี้ ถังออกซิเจนก็มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะ อ่าเปลี่ยนตัวใหม่ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะฮะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามายิงกันดู อันนี้คือปืนออกซิเจนนะ ปืนที่ใช้ลูกกระสุนเป็นออกซิเจน เราต้องยิงในน้ำนะ อ่าเดี๋ยวเราลองยิงใส่ปลาดู อ่าเดี๋ยวลงไปหักก่อน อ่าเดี๋ยวยิงใส่ปลาตรงนี้ เอาแล้วทำไมมัน ไม่เกิดอะไรขึ้นล่ะ อ่าเดี๋ยวนะมันยิงไม่โดน เมื่อกี้ยิงไม่โดนอ่ะ อ่าเดี๋ยวเพิ่ง อ่าเดี๋ยวเรา ไปยิงตรงปลาที่มันเป็นฝูงอ่ะ นี่ไงนี่ไงเป็นฝูงเลยโอ้ยโอ้โห
Nope.
โอ้โห บาดเจ็บเป็นฝูง อู้นี่ เอาได้แค่ตัวเดียว อ่ายิงใส่ตัวนี้ เอาไม่โดน เอาเอาเอาไม่โดนไม่โดนอีก อ่านี่ไงโอ้โหเป็นฝูงโอ้โห แตกกันเป็นฝูง อ่ะประมาณนี้นะฮะ ถ้ายิงใส่ปลาเนี่ยคือตายกันเป็นฝูงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นบกกันก่อน คือถ้าเรายิงใส่ สัตว์ที่มันอยู่ในบนบกอ่ะมันจะบาดเจ็บไหมอ่ะ ไม่อยากลองอ่ะ คือตรงนี้อ่ะตรงนี้ทางอยู่ออกซิเจนเต็มละ อ่ะแล้วเราก็เปลี่ยนตัวทางตัวใหม่นะฮะ อ่าทีนี้เราก็ต้องรอให้มันเต็มนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาสัตว์ อ่ะนี่นี่ไงตรงนี้มีนกโดโด้อยู่ อ่ะลองยิงใส่ดูเอา เอามันเป็นแก๊สออกมา มันแค่ผลักเฉยๆนะมันไม่บาดเจ็บ มันจะเป็นลมออกมาเฉยๆนะฮะมันจะไม่มันจะไม่ทำ damage นะ
Nope.
ถ้ายิงในน้ำเนี่ยมันก็จะทำ damage นะฮะแต่ถ้ายิงบนบกเนี่ยมันก็จะไม่ทำ damage นะ อ่าทางตรงนี้ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อย อาจจะเปลี่ยนทางตัวใหม่ อ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้นะฮะ อ่ะแล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ